จู เอียด <laughs> แหมวันนี้นะคะต้นอ้อพาน้องหมามาด้วยค่ะ อย่างที่เราได้เกริ่นไปแล้วในตอนต้นรายการนะคะ ว่าวันนี้จะมาแนะนำวิธีการปรุงอาหารเพื่อสุขภาพให้กับน้องสุนัขของเรานี่แหละค่ะ แต่เอ๊ะทำไมเราต้องปรุงอาหารให้กับสุนัขทานเองด้วยทั้งๆที่มีอาหารขายอยู่แล้วตามท้องตลาดทั่วๆไป จริง ๆ แล้วสำคัญมากเลยนะคะ เรื่องอาหารการกินของสุนัข เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณธิดารัตน์สุทธิวาฒนฤพุทธหรือว่าคุณเชอรี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้องบอกว่าคุณเชอรี่นะคะ ถือว่าเป็นคนที่รักสุนัขมากๆ คือรักเหมือนลูกเลยนะคะ ดูจากรถเข็นแล้วนะคะ แล้วก็มีลูกอยู่ในนี้เนี่ย4ตัวด้วยกันนะคะ
ค่ะ
รักยิ่งกว่าลูกอีกนะคะ
ไม่มีลูกค่ะ
ไม่มีลูก
<laughs> เลยนี่แหละค่ะลูก
นี่ใช่ไหมคะคือลูกของเราเองนะคะ
ใช่ ใช่
ต้องถามสักนิดหนึ่งนะคะว่าทำไมเราถึงต้องมาใส่ใจในเรื่องของอาหารการกินของน้องสุนัขขนาดนี้ด้วยปรุงอาหารทานเอง ให้น้องสุนัขทานเองเลย
จริงๆ ถ้าย้อนกลับไปแล้วก็คือเป็นคนเลี้ยงสุนัขปกติอะนะคะที่ซื้ออาหารสำเร็จรูปให้ทานอยู่แล้วอะนะคะแล้วก็เผอิญวันดีคืนดีค่ะเกิดแบบว่าอยากจะจัดงานวันเกิดให้ลูก
ค่ะ อืม ค่ะ ปาร์ตี้ให้น้องๆวันเกิดน้องๆค่ะ
อ่าใช่ใช่ค่ะทีนี้ จะเอาอาหารเม็ดใส่ชามให้เขาทานมันก็กระไรอยู่ใช่ไหมคะ
ดูธรรมดามากเลยค่ะ
ใช่แล้วทีนี้เราก็เลยเริ่มศึกษาข้อมูลค่ะว่าจะทำอะไรให้เขาทานได้บ้างประจวบกับพอดีว่ามีโอกาสได้ไปงานอีเวนต์อีเวนต์หนึ่งซึ่งงานนั้นเนี่ยมีคุณหมอที่เป็นนักโภชนาการด้านอาหารสุนัขโดยตรงเลยเป็นวิทยากรในงาน
ค่ะ อืม
พอคุณหมอลงจากเวทีเท่านั้นละค่ะขอเบอร์ทันที
วิ่งไปเลยนะคะ คุณหมอคะหยุดก่อนค่ะ
มันใช่เลยค่ะใช
อยากจะรู้เรื่องนี้อยู่แล้วค่ะ
่ ทีนี้ก็เลยจากนั้นมาคุณหมอท่านนี้ก็เป็นที่ปรึกษามาโดยตลอดนะคะอันดับแรกแล้วก็คือศึกษาจากใน Google ด้วยนะคะว่าในต่างประเทศเนี่ยคือเขาทำอะไรยังไงอะนะคะแล้วเราก็มา
ค่ะ
apply ใช้กับลูกๆแล้วงานวันเกิดงานนั้นก็เลยมีขนมเค้กมีคุกกี้มีอาหารคาวให้เขาทาน
ก็คือดูเหมือนเป็นงานวันเกิดของคนแบบนั้นเลย
ใช่ค่ะ
น้องสุนัขก็สามารถทานแบบนั้นได้
ใช่ค่ะแล้วพอหลังจากนั้นมาก็เลยกลายเป็นศึกษามา
แต่ ค่ะ
โดยตรงเลยก็คือหมายถึงว่า ค่อยๆศึกษาเรียนรู้มาเรื่อยๆอะค่ะว่าเรื่องการทำอาหารเนี่ยมันคือของน้องเนี่ยเขาสามารถทานอะไรได้บ้างแล้วก็ควรจะเอามาทำยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ศึกษามาเรื่อยๆแล้วก็ให้ลูกทานมาเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ อืม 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 ศึกษานานไหมคะ
ก็คือถ้าตั้งแต่วันนั้นที่เริ่มจริงจังแล้วก็น่าจะประมาณ7-8 ปีได้อะค่ะ
7-8 ปีไม่ธรรมดานะคะ
เพราะว่าลูก10 ขวบแล้วอะค่ะ
โอ้โห อายุยืนด้วย
ใช่ค่ะใช่อันนี้ภูมิใจมากเพราะว่าทุกวันนี้คือคุณหมอยังชมเลยว่าเวลาไปตรวจสุขภาพอะค่ะคือเขาจะมีโรคชราอยู่
อืมใช่ใช่ค่ะ
โรคสวอยู่ก็คือตอนนี้เขาเป็นโรคลิ้นหัวใจรั่วแต่ว่าคือคุณหมอบอกแล้วว่าคือเป็นเพราะอายุเขา
อืม อืม
นะคะแต่ว่าตรวจเลือดอัลตราซาวด์ตับไตทุกอย่างยังปกติดีผลเลือดออกมาค่าไตค่าตับก็ยังสวยงามอยู่ test อะไรก็ยังโอเคอยู่ทีนี้คือ ก็
อืม
เลยคิดว่าสิ่งที่เราให้เขาตั้งแต่แรกเนี่ย
อืม
มันก็คงจะส่งผลให้สุขภาพร่างกายเขาดีใช่ค่ะ
เขาดีขึ้นด้วย ค่ะและอย่างนี้คือคุณเชอรี่คิดว่าการที่เราปรุงอาหารทานแบบปรุงอาหารให้สุนัขทานเองมีความสำคัญยังไงกับสุขภาพของเขาบ้าง
จริงๆแล้วเขาก็เหมือนคนนะคะคือเรามองว่าอย่างคนอย่างคนสมัยเนี้ยยังมาทานคลีนฟู้ดเลยถูกไหม
ค่ะ อืม รักสุขภาพค่ะ
ทีนี้ในสุนัขเนี่ยเขาไม่สามารถบอกว่าเขาอยากกินอะไร ใช่ไหม
อืมจะมองตาก็ไม่รู้นะคะมองตาไม่รู้ใจคราวนี้
เรา ใช่ ใช่ค่ะทีนี้เราเท่านั้นนะคะที่จะเป็นคนคิดว่าอะไรที่เราทำให้เขาแล้วมันดีกับเขาแต่ว่าอาหารเม็ดอาหารสำเร็จรูปที่มีขายตามท้องตลาดรวมถึงขนมที่มีอยู่ทุกวันนี้ก็คือยังให้ทานอยู่นะคะว่าไม่ใช่ว่าไม่ให้ทานเลยเพราะว่าอย่างบางทีเนี่ยพูดถึงแล้วว่า
อืม อืม ค่ะ อืม อืม
เวลาไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าออกมาข้างนอกอย่างเงี้ยที่มันผิดเวลาหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่สามารถมานั่งทำอาหารข้างนอกได้
ค่ะ เตรียมอุปกรณ์
ใช่ค่ะเราต้องมีอาหารพวกเนี้ยติดไว้อยู่แล้วคือเขาก็สามารถทานได้คือเขาไม่ได้แบบเลือกอาหารว่าคือถ้ามากินอย่างนี้แล้วอาหารเม็ดไม่กินคือไม่ใช่เขาโอเคอะคือเขาเหมือนกับ
อืม ก็คือกินควบคู่กันได้
ใช่ถึงเวลาให้อาหารเม็ดเขาก็ทานอาหารเม็ดถึงเวลาทำอาหารให้เขาก็ทานอาหารที่เราทำให้
สงสัยสักนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าเคยได้ยินมานะคะว่าการที่เราให้สุนัขทานอาหารคน บางทีสุขภาพของเขาคือร่างกายของคนกับร่างกายของสุนัขเนี่ยไม่เหมือนกันอยู่แล้วมาทานอาหารคนแบบนี้ทานได้ด้วยเหรอคะ
ค่ะ ต้องแยกก่อนนะคะว่าคำว่าอาหารคนในที่นี้คืออาหารที่เราทานกันเช่นข้าวกะเพราไก่
อืม อืม
ข้าวผัด
ค่ะ
หรือว่าแกงจืดแกงเขียวหวาน
อืม ค่ะ
คำว่าอาหารคนคือพวกนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
และเอาไปให้เขาทาน
อืม
อันนี้คือไม่ได้แน่นอนข้าวผัดหนึ่งจานสมมุติว่ามีน้ำปลาสองช้อนสองช้อนชา
ค่ะมีเครื่องปรุงด้วย
อ่ะใส่แค่เอาแค่น้ำปลากับสองช้อนชาเราที่มีน้ำหนัก50อย่างเงี้ยอาจจะ 40กว่าอย่างเงี้ย
อืม อืม ค่ะ
คือทานเรายังรู้สึกเค็มเลยใช่ไหม
อืม
น้องน้ำหนักแค่โลสองโลต้องทานน้ำปลาในปริมาณเท่ากับคนถามว่าตับไตเขาทำงานไหวไหมเขาต้องทำงานหนักกว่าคนไม่รู้กี่เท่า
โอ้ อืม
ถามว่าทานได้ไหมทานได้แต่มันส่งผลในอนาคต แล้วก็ถามว่าทำไมหมาข้างทางจรจัดที่ตัวใหญ่ๆ
อืม ค่ะ
ทำไมเขาทานแล้วไม่เห็นเป็นอะไรเลย
อืม
แน่นอนคือตอนนี้เขายังไม่เป็นอะไรแต่เวลาเขาเป็นอะไรถามว่ามีใครรู้ไหม
ในอนาคตก็จะเกิดผลเสียต่อไปในสุขภาพของน้องหมาได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าน้องหมาอย่างน้องหมาตัวใหญ่ที่แบบเหมือนข้างทางอย่างเงี้ยที่เขาไปเจอเศษขยะหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เขาต้องทานหรือว่าคนเอาอาหารไปให้เขาทานอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม
คือเวลาเขาทานไปเนี่ยอย่างเขามีน้ำหนัก10กว่าโลตับไตเขาอะทำงานเนี่ย
อืม
ไม่เท่ากับน้องหมา2-3โลคือเราจะต้องเทียบอัตราส่วนการทำงานของอวัยวะต่างๆใช่ไหมคะ
อ๋อ ค่ะ
ทีนี้ถามว่า กลับมาสู่คำถามว่าทานได้ไหมคือทานได้แต่อย่างที่บอกว่ามันมีผล
ในอนาคตข้างหน้า
ใช่ค่ะและการที่พี่มาทำตรงนี้เนี่ย
อืม
เราตัดปัญหาพวกนั้นออกไปหมดเลย
ก็คือว่าไม่ได้ใส่เครื่องปรุงพวกน้ำปลาน้ำตาลต่างๆ
ใช่ค่ะ ใช่คือถ้าเราศึกษาว่าเรารู้ว่าอะไรมีผลเสียต่อร่างกายเขานะคะเราก็ตัดตัวนั้นออกไปค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาปรุงกันดีกว่านะคะมาปรุงอาหารกันเพื่อสุขภาพของน้องสุนัขของเรานี้
ค่ะ ค่ะ
มีอุปกรณ์อะไรบ้างคะเครื่องปรุงอะไรบ้าง
คืออันนี้นะคะคือทำมาสำเร็จแล้วนะคะก็เดี๋ยวจะอธิบายก่อนนะคะตัวนี้นะคะเป็นฟักทองต้มนะคะแล้วก็เอามาบดนะคะ
ค่ะ มีประโยชน์ยังไงคะฟักทองต้ม
โหฟักทองนี่มีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยเนี่ยจะมีทั้งวิตามิน A มีแคลเซียมมันคือวิตามินที่ให้เหมือนของคนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ของน้องเขาได้เหมือนของคนเลย
แต่ห้ามใส่เครื่องปรุงแบบที่เป็นความเค็มความหวานอะไรอย่างงี้ไม่ต้องนะคะ
ใช่ไม่มีเครื่องปรุง ค่ะแต่ว่ามันมีอย่างหนึ่งค่ะคืออันนี้พอเราสมมุติว่าเราต้มมันจนสุกแล้วนะคะพอเรามาบดแล้วเราตั้งทิ้งไว้จนมันเย็นเราใส่น้ำมันมะกอกลงไปนิดนึง
ค่ะ เพื่อ
ถ้าอย่างนี้มันจะช่วยเรื่องบำรุงขนค่ะ
ใส่น้ำมันมะกอกไปนิดนึงบำรุงขนแสดงว่าขนจะสวยขึ้นด้วย
และผิวหนังค่ะก็คือเหมือนเป็นตัวบำรุงตัวหนึ่งนะคะใส่เข้าไปถ้าประมาณอย่างเงี้ยนะคะก็ใส่แค่หยด2หยด
ค่ะ ค่ะ
นะคะต่อฟักทองเท่านี้อันนี้คือกะหล่ำปีนะคะเป็นกะหล่ำปีที่ต้มแล้วเหมือนกันแล้วก็หลักการเดียวกันก็คือทิ้งไว้จนเย็นแล้วก็ใส่น้ำมันมะกอก
ค่ะ
แล้วก็คลุกนะคะ
อืม
ตัวแครอทนี่ก็เช่นกันค่ะต้มจนสุกแล้วก็พักจนเย็นแล้วก็ใส่น้ำมันมะกอก เทคนิคอีกนิดนึงนะคะในส่วนของการใช้น้ำมันมะกอกน้ำมันมะกอกเนี่ยคือถ้าเป็นไปได้ให้ใช้ในอาหารที่เย็นแล้ว อย่าใช้ตอนที่ร้อน
คือพอต้มเสร็จมาปุ๊บแล้วใส่น้ำมันมะกอกเลยห้ามนะคะคือต้องทิ้งไว้ให้เย็นก่อน
ค่ะเพราะว่า ใช่ค่ะเพราะว่าเขาจะเรียกว่าจากไขมันที่ดีเขาจะมีไขมันที่ดีอยู่ที่ร่างกายเขาต้องการพอมันไปเจอความร้อนมันจะกลายเป็นไขมันไม่ดี
อ๋อ
มันก็เลยจะกลายเป็นไปสะสมให้เกิดความอ้วนนั่นเองค่ะ
ก็เกิดเป็นไขมันเป็นสุนัขอ้วนไปนะคะทำไมถึงต้องต้มทุกอย่างเลยคะใส่เป็น
ใช่
ดิบๆได้ไหมคะ
ดิบๆได้เป็นบางอย่างค่ะอย่างฟักทองเนี่ยมันทานดิบไม่ได้ใช่ไหม
อืม
กะหล่ำปลีเนี่ยคือจริงๆแล้วเขาจะแบบเหมือนกับจัดอันดับไว้ว่าเป็นผักที่ค่อนข้างมีสารพิษเยอะนิดนึง
ก็เลยจะต้องผ่านความร้อนนิดนึงเหรอคะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ตัวแครอทนี่ก็เช่นกันแต่แครอทเนี่ยไม่ได้จัดว่าเป็นสารพิษแต่ว่าคือถ้าเราต้มให้สุกนิดนึงเนี่ยเพื่อความสะอาดด้วยอันนี้ก็เป็นไว้สำหรับตกแต่งนะคะก็จะมีพริกหวาน3สีนะคะตัวพริกหวานเนี่ยจริงๆก็ให้แคลเซียมและที่สำคัญก็คือมีน้ำแล้วเราก็มีตัวนี้เป็นพาสลีย์นะคะ
ค่ะ
อันนี้สรรพคุณของมันคือถ้าน้องเขาทาน ถ้าน้องเขาทานสิ่งที่ดีก็คือช่วยย่อยอาหารและดับกลิ่นปาก นะคะแต่ถ้าน้องไม่ทานเราก็ไม่บังคับค่ะ
อืม ค่ะ
โอเคในส่วน
มันจะมีความเหม็นเขียวนิดนึงเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าไปต้มแล้วพวกนี้มันจะมีคลอโรฟิลใช่ไหมคะเพราะว่ามันเป็นสีเขียวพอไปต้มอ่ะคือจะไม่แนะนำให้ต้มเพราะว่าไม่งั้นมันสารอาหารมันหาย
ค่ะ อันนี้คือทานสด
ใช่ค่ะอันนี้เราก็จะไว้ตกแต่ง
ๆแล้วอย่างเนื้อสัตว์อย่างเงี้ยคะเราเลือกยังไงคะ
หน้าตา ค่ะ เนื้อสัตว์เนี่ยสามารถใช้ได้สารพัดอย่างเลยแต่วันนี้ที่เราเลือกมานะคะคือเป็นทูน่านะคะอันนี้เป็นปลาทูน่าเราไม่ใช้ทูน่ากระป๋องนะคะเป็นทูน่าสดและอันนี้เอามา grill กับกระ
อืม
ทะเทฟลอนไม่ใช้น้ำมันแล้วก็ตัวต่อไปก็เป็นแซลมอนนะคะประโยชน์ของแซลมอนและทูน่าเหมือนกันเลยเพราะว่าเป็นปลาทะเลน้ำลึกก็คือมีทั้งโอเมก้าแล้วก็ตัวนี้ช่วย
อืม ค่ะ
เขาเรียกอะไรนะเหมือนแบบ ขนเหมือนกัน
ช่วยบำรุงขนให้สวยขึ้น
ใช่ค่ะใช่แล้วถ้าศึกษาให้ดีในตัวทูน่าเนี่ยจะมี Q10 ซึ่ง
อืม
ช่วยในการบำรุง
ชะลอวัยด้วยเหรอคะ
ต้องค่ะและในสุนัขไม่ใช่ว่าชะลอวัยอย่างเดียวนะคะ Q10 ตัวนี้ช่วยให้กล้ามเนื้อหัวใจทำงานได้ดีด้วย
ค่ะ อืมค่ะ
นะคะ แล้วก็ชิ้นต่อไปชิ้นสุดท้ายก็คืออกเป็นสันในไก่อันนี้เราใช้สันในไก่นะคะก็มีทั้งปลาแล้วก็ไก่จริงๆแล้วเนื้อหมูก็ใช้ได้
ค่ะ อืม
เนื้อหมูเนี่ยนะคะ ถ้าให้ดีนะคะควรจะเลือกใช้ในส่วนของสันในเพราะว่าไขมันน้อยค่ะคือมันมีไขมันอยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่ามันน้อย
อืม แสดงว่าอย่างนี้คือเราต้องเลือกวัตถุดิบที่ไม่ค่อยมีไขมัน
ใช่ค่ะคือเพราะว่าทุกอย่างมันมีไขมันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าให้มันน้อยลงเท่านั้นเอง
อืม เอาล่ะวันนี้เดี๋ยวลงมือทำเลยดีกว่านะคะต้องมีการเตรียมยังไงบ้างแล้วเริ่มลงมือทำเลยค่ะ
อ่า
จริงๆแล้วก็คืออาหารเขาก็คือเหมือนของคนแต่แค่ลดปริมาณความมันลงแล้วแต่อายุของเขาด้วยแค่นั้นเอง
ใช่ค่ะใช่
แต่ว่าคืออันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆคือในเรื่องของการใส่เครื่องปรุงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอย่าใส่เครื่องปรุงเลยค่ะใช้ทุกอย่างที่เป็นธรรมชาติธรรมชาติเนี่ยดีที่สุดแล้ว
อื
ค่ะ
ม เห็นบอกว่ามีเพจด้วยใช่ไหมคะของตัวเองแล้วคนส่วนใหญ่ก็จะเข้ามาถามข้อมูลอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่เขาเข้ามาถามข้อมูลอะไรในเรื่องของการปรุงอาหารให้กับสุนัขบ้างอะคะ
ค่ะ อ่ step แรกเลยที่เจอแบบว่า 90% เลยนะใน inbox ก็คือน้องหมาไม่ยอมทานอาหารเม็ดทำยังไงดี อันนี้เลย
อ๋อ ไม่ยอมทานอาหารเม็ด
ใช่ค่ะ
แล้วเราจะให้ข้อมูลตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ก็คือเราจะบอกว่าเราไม่ได้บอกให้เปลี่ยนอาหารเม็ดนะก็คือยังให้ทานอาหารเม็ดอยู่เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าคุณจะต้องปรับนิดนึงอะถ้าเกิดน้องทานยากอย่างนี้แต่ว่าคุณไม่อยากเปลี่ยนยี่ห้อหรือซื้อมาแล้วยังไม่ทันได้ทานเลยเสียดายเงินอะไรอย่างนี้เราบอกว่าลองทำง่ายๆอาจจะต้มหมูต้มไก่แต่ให้ทำเองนะบอกไม่ให้ซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือซื้อแบบซื้อสดมาทำแล้วก็เอาน้ำสต๊อกที่ได้จากการต้มหมูต้มไก่นะคะเอาไปคลุกในอาหารเม็ดแล้วก็ฉีกเนื้อไก่นิดนึงลงไปผสมประมาณแบบ10%
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
20%ของในอาหารหนึ่งมื้อแล้วลองให้น้องเขาทานดู
ค่ะ แล้วดีขึ้นไหมคะ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะดีขึ้น
ก็เริ่มจะหันมาทานเอง
ค่ะแต่ถ้าเกิดในกรณีที่ว่าไม่ดีขึ้นเราก็จะคุยกันต่อว่าให้ลองหาซิว่าสิ่งที่เขาชอบอะคืออะไร อย่างสุนัขบางตัวชอบทานผลไม้บางตัวชอบทานผักบางตัวชอบทานเนื้อสัตว์
อืม อืม ค่ะ
คือพอเรารู้ว่าเขาชอบอะไรเราก็ใส่ตรงนั้นนะเข้าไปคลุก
อืม
10-20%
อืม
ผสมกับอาหารเม็ด
ก็เป็นการปรับนิดหนึ่งนะคะเพื่อให้เขาได้ทานอาหารได้
ใช่อะ ใช่นี่เดี๋ยวขอตกแต่งนิดนึงนะคะ
ค่ะ แล้วอย่างนี้คืออย่างอาหารของสุนัขอย่างนี้นะคะใน เรื่องของสุขภาพด้วยที่ดีขึ้นส่งผลยังไงกับสุขภาพของผู้เลี้ยงบ้างอะคะ
น้องหมาสุขภาพดีเจ้าของก็สุขภาพดีตามค่ะเพราะว่าเคยได้ยินไหมคะที่เขาบอกว่าสุนัขบำบัด
อืม
เพราะว่าบางทีคนป่วยแต่สุนัขน่ะเขาสามารถทำให้คนหายป่วยได้ ก็เหมือนกันถ้าเกิดถ้าสุนัขเราสุขภาพดีนะคะแล้วก็
อ๋อ
เขาเรียกอะไรนะเหมือนเนี่ยอย่างเงี้ยร่าเริงสนุกสนานอารมณ์ดีพอเวลาเราเห็นแล้วก็มีความสุข
ก็มีการตกแต่งนิดหนึ่งนะคะพร้อมค่ะหนึ่งสองสาม
ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น
โอ้โห สนุกสนานเมื่อสักครู่นี้คือ
โอ้ยโอ้ย
หลับปุ๋ยไปที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ตื่นเลยเพราะได้กินอาหาร
คนอื่นบ้างคนอื่นบ้างคนอื่นบ้าง
นี่ อือหือ
เอ้ย
นี่คือที่คุณผู้ชมเห็นนี่3ตัวนะคะจริงๆแล้วมีตัวเล็กอยู่ตรงนี้ด้วย
อ่า ลูกค่ะ
มี 1ตัว ตัวเล็กขึ้นมาไม่ได้นะตัวนี้ 10 ปีแล้วนะคะ
อ่า ใช่ค่ะ10
10 ปีแล้วยังแข็งแรงอยู่
อะลูกอ่ะ
อย่างนี้อยากให้คุณเชอรี่ได้ฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงนะคะที่เลี้ยงน้องสุนัขเหมือนกัน แล้วก็อาจจะมีความเข้าใจผิดในเรื่องของการที่ว่าให้อาหารคนปกติทั่วๆไป
เดี๋ยวนะลูก เดี๋ยว
ที่มีการปรุงแต่งรสชาติเรียบร้อยแล้ว และเขาก็เห็นว่าสุนัขของเขาก็ยังแข็งแรงอยู่นะคะ อยากให้คุณเชอรี่ได้แนะนำนิดนึงนะคะว่าเราควรที่จะให้เขาทานอะไรถึงจะมีสุขภาพที่ดี
ถ้ามีเวลานะคะหรือว่าถ้าเป็นแม่บ้านอยู่แล้วทำกับข้าวอยู่แล้วก็ลองทำต้มๆอะค่ะง่ายที่สุดแล้วต้มๆก็คือเอาผักเอาเนื้อสัตว์มาต้มนะคะไม่ต้องปรุงรสใดๆเลยนะคะแล้วก็ลองให้เขาทานดูหรือว่าถ้าไม่อยากจะเปลี่ยนชีวิตประจำวันที่ให้อาหารเม็ดอยู่ก็แค่เอาสิ่งที่เราต้มเนี่ยค่ะไปผสมแล้วลองให้เขาทานดูแล้วก็แล้วก็ลองดูความเปลี่ยนแปลงเนาะว่า
ค่ะ อืม สุขภาพ
ใช่ค่ะมันจะเห็นผลตอน
ในอนาคตตอนที่เขาโตขึ้น
ใช่ค่ะหรือแก่นั่นเอง
อายุเยอะขึ้น เพราะตอนนี้คือ่สุนัขของคุณเชอรี่นะคะ
<laughs> ใช
แต่ละตัวเห็นไหมคะ นี่คือ 10 ปีนะคะ ตรงนี้ 10 ปีแล้ว แต่ว่าก็คือยังแข็งแรงอยู่ ซึ่งปกติแล้วสุนัขก็จะมีความแบบชราไปตามโรคของเขาอยู่แล้วด้วยแต่ว่าตอนนี้ก็ยังแข็งแรง
ใช่ค่ะ เมื่อก่อนตอนที่เลี้ยงใหม่ๆอะค่ะมีคนบอกว่าชิวาว่าจะอยู่ได้ประมาณ10 ถึง 15ปี
อืม
พอตอนเราเลี้ยงไปเริ่ม5 ขวบเริ่มหน่อยละ ลูกจะอยู่ถึง10ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็จะเริ่มทำให้ต้องคิดเยอะว่าทำยังไงก็ได้ให้เขาแบบ
อืม ยังอยู่ แข็งแรง
ใช่ชะลอทุกสิ่งอย่างให้แบบว่า ใช่เพราะจะได้อยู่กับเรานานๆอะไรเงี้ย
และนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งประโยชน์จริงๆนะคะและอีกหนึ่งอย่างที่เราใส่ใจดูแลของน้องสุนัขได้แบบใกล้ชิดนะคะในเรื่องของสุขภาพอาหารการกินนั่นเองและคุณเชอรี่นะคะก็ได้มาแนะนำแล้วว่าควรจะให้น้องสุนัขทานอย่างไรบ้างนะคะทานเม็ดด้วยทานอาหารเม็ดที่มีอยู่แล้วแล้วก็ทำอาหารให้เขาทานเองด้วยเหมือนกันนะคะเพียงแต่ว่าอย่าปรุงแต่งรสชาติอะไรนะคะและควรจะศึกษาข้อมูลก่อนด้วยว่าน้องสุนัขของเราเนี่ยทานได้จริงๆหรือเปล่านะคะวันนี้ขอบคุณคุณเชอรี่มากค่ะ
ค่ะ เพิ่ม ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ